ถ้ามันไม่ตกอีกเนี่ยพรุ่งนี้รถไถก็น่าจะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ
ฮะ
ตอนนี้กำลังเที่ยงนะคะพาเพื่อนๆเขามาเบิ่งอ้อยค่ะเมื่อวานนี้ฝนตกแห้งคักนะคะเพื่อนๆนี่อ้อยห้าเดือนแปลงที่ท้ายทำไปให้เพื่อนๆเบิ่ง ตอนนี้คือเบิ่งสภาพอ้อยนะคะ อ้อย เริ่มเซเซค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ พาย่างไปเบิ่งเรื่อยๆเด้อค่ะ ฝนตกแห้งหลายค่ะฝนตกแห้งคัก เมื่อคืนนี้แห้งคักทั้งฟ้าทั้งลมทั้งฝนค่ะก็เลย เข้ามาเบิ่งอ้อยนะคะได้มาเข้ามาสายแน่เพราะว่าเมื่อเช้านี้อัน ค้าไปส่งน้ำอ้อยอยู่ค่ะเพื่อนค่ะเฮ็ดน้ำอ้อยไปส่งลูกค้าอยู่นะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะยังบ่ยังบ่ล่มนะคะ แต่เซเซแน่ อันนี้ใบอ้อยมันจดกันหมดแล้วค่ะเพื่อนๆไงขนาดปลูกห่างนะคะ สองเมตรระหว่างร่องอะค่ะแต่ใบอ้อยก็จดกันหมดแล้ว หามาเบิ่งเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ เนี่ยกอใดที่ใหญ่ๆกับมีเซค่ะเพื่อนๆ เนี่ย อ้อยตอนนี้ก็ขึ้นลำแล้วค่ะ ห้าเดือนเต็มละ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการพันธุ์นะคะรออีกประมาณ อาจากเดือนนะคะจากเดือนสองเดือนนะคะเพื่อนๆจัดแปลงนี่ให้เลยค่ะรับประกันค่ะ เกิดดีแน่นอนเพราะว่าเป็นอ้อยไหม แล้วก็อายุอ้อยหน่อยนะคะ เบิ้งค่ะเบิ้งใบจดกันค่ะเพื่อนๆ อ้อยก็เซ ฝนตกแห้งค่ะ สองมือติดอะค่ะเพื่อนๆ นี่กะเดี๋ยวสิเอารถไถเข้ามากบ สิเอารถไถเข้ามากบเอ่อ กบต่อนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า มาเบิ่งแล้วเอ่ออ้อยหนาซี ถ้ามีลมมีฝนอีก อ้อยสิล่มค่ะ เดี๋ยวเอารถไถมาไถกบโคนต้นนะคะ นี่แหละค่ะสุพรรณบุรีห้าศูนย์อายุห้าเดือนค่ะ Rainumchok ชัยภูมินะคะก็เคยทายทำไปให้เพื่อนๆเบิ่งแล้วล่ะแต่เมื่อนี้ก็คือเขามาตรวจแปลงกันเลยมาทายให้เพื่อนๆเบิ่งอีก อ้อย อ่าเฮาปลูกอ้อยอันนี้คือเฮาอัน วางท่อนพันธุ์ ที่แบบว่าบ่ได้บ่ได้กบดินนานะคะเพื่อนๆเราก็ยังบ่ทันได้กบโคน ก็เลยเฮ็ดให้อ้อยอันเซเซแน่ ยามฝนตกแห้งกับบ่คิดว่าจะมีฝนตกแห้งค่ะเพราะว่า ตั้งแต่เฮ็ดอ้อยมากับบ่ทันได้เห็นฝนตกแห้งแบบนี้แล้วก็ที่เขาเฮ็ดเป็นร่องไว้จังซี่ก็คือมันสิง่ายในการวางน้ำนะคะเพื่อนๆก็เลยยังบ่ไถกบโคน เนี่ยเพื่อนๆเห็นว่ามันสิเป็นร่องเด้ เนี่ย เนี่ยค่ะ มันสิเป็นร่องแบบที่นี่ก็สิต้องขบกบโคนค่ะเดี๋ยวอ้อยล่มเบิดค่ะ เดี๋ยวก็ต้องลื้ออ่า สายน้ำหยดออกก่อน เบิ่งค่ะเพื่อนๆ เซเบิดค่ะ ก็ได้ที่สูงๆก็มูกับที่เซ เนี่ยค่ะ อย่างนี้ หาเดือนเต็มค่ะเซ อ้อยสูงกับที่เซเซแน่ เนี่ยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการท่อนพันธุ์นะคะแปลงนี้ย่างสวยนะคะเพื่อนๆรออีกนิดนึงค่ะอดใจรออีกนิดนึงเข้าหน้าฝนพอดี อ่าช่วงมิถุนายนนะคะ พฤษภามิถุนามิถุนาค่ะมิถุนาที่พอดีนะคะสำหรับเฮ็ดพันธุ์นะคะเพื่อนๆ ก็จะเปิดขายช่วงนั้นนะคะสำหรับแปลงนี้ ให้เพื่อนๆเวลาเลือกอ้อยไปเฮ็ดพันธุ์กับเพื่อนๆก็เลือกให้เลือกอ้อยแก่เด้อค่ะเลือกอ้อยที่มัน อ่อนมันจังเกิดง่ายเกิดไวค่ะเพื่อนๆ เซเบิดค่ะอ้อยอะค่ะ แต่ไม่มีปัญหาหรอกค่ะเฮ็ดอ้อยเดี๋ยว กบโค้นกะเรียบร้อยแล้วค่ะ ฮ้อนค่ะตอนนี้กับตอนเที่ยงกว่านะคะ พาเพื่อนๆย่างเขามาเบิ้งในไฮ นี่แต่ละกอค่ะเพื่อนๆเห็นบ่ แดดฮ้อนหลาย ดินนี่ซุ่มอีกเป็นเดือน สมัยเลยค่ะก็ต้องลื้อต้องลื้อสายน้ำหยดออก เพราะว่าจะเอารถไถมาไถกบนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะมาท้ายทำให้เบิ้งว่าการไถกบของเขาเป็นแบบใดนะคะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะคะคลิปนี้เดี๋ยวขอเดินสำรวจอ้อยก่อนนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ก็ไว้สำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ